สวัสดีครับได้เวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ 21 สิงหาคม 2563 นะครับในช่วง 1-3 วันนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของการเฝ้าระวังอันตรายการเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะครับหลังจากที่ร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมนั้นยังคงพาดผ่านอยู่บริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือตอนบนทางภาคอีสานเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณของพื้นที่เวียดนามตอนบนและพื้นที่ของลาวนะครับซึ่งเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของอิทธิพลพายุฮีโกสที่เข้าพื้นที่ทางด้านจีนตอนใต้มณฑลกวางตุ้งและค่อยๆสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่บริเวณของพื้นที่เวียดนามลาวนะครับและก็ทำให้พื้นที่ประเทศไทยครับมีโอกาสจะเผชิญกับฝนที่ตกหนักได้โดยล่าสุดนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฝนตกหนักบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนแล้วนะครับขณะที่อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยกับดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์นะครับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงของ 23 สิงหาคมนะครับมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงเดิมๆที่เคยเผชิญกับอุทกภัยฟังการประเมินนี้จากอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกแต่โดยรวมแล้วที่จะเป็น พื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ที่น่าจะห่วงใยคือพื้นที่เสี่ยงภัยในพื้นที่ ภาคเหนือ
อืม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอาทิเช่นเชียงใหม่เชียงรายแพร่พะเยาน่าน
ครับ
อุตรดิตถ์นะครับ
อืม
เลยหนองบัวลำพู อุดรธานีหนองคายสกลนคร
ครับ
บึงกาฬ เลยไปถึงทาง อุบลราชธานีนะครับทางสกลนครนครพนมครับผมครับ
โอ้ครับ ครับ เห็นว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีหลายพื้นที่ที่เริ่มเจอกับน้ำป่าหลากแล้วก็เริ่มมีดินถล่มบ้างแล้ว
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าต้องขออนุญาตอย่างนี้ครับเพราะว่าเดิมเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันชุ่มน้ำอยู่แล้วพื้นที่ที่ผมเรียนเนี่ยแล้วเคยได้รับผลกระทบอยู่เดิมที่มีเมื่อต้นเดือนนะครับ
ครับ ครับ
พื้นที่นั้นนะเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ขออนุญาตเรียนว่าต้องเป็นพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างหนักนะครับเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องมาอยู่แล้วแล้วก็ขณะนี้ตกต้องปริมาณไม่มากก็จะทำให้หลายพื้นที่มีดินไหลมีโคลนถล่มหรือน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลันได้
อืม ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ของจังหวัด น่านจังหวัดเลยซึ่งเคยได้รับผลกระทบอยู่เดิมอยู่แล้วด้วยครับผมครับ
โอ้ ครับเพราะว่าฝนดูเหมือนว่าแนวโน้มก็คือจะเกิดในพื้นที่เดิมๆที่เคยเกิดอุทกภัยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เคยมีได้รับผลกระทบจากคราวก่อนนะครับเป็นบริเวณ
อืม
เดียวกันครับผมครับ
ครับอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านรอบนี้แล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำนี่จะปกคลุมถึงสักวันไหนครับ
ก็ขณะนี้ต้องขออนุญาตเรียนว่าจะถึงวันที่ 23 ครับ
โอ้
ถึง 23 24 25 26 นี่ก็จะเบาลงไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ขณะนี้เราเองเราก็เฝ้าระวังของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นที่ฟิลิปปินส์นะครับว่าจะเข้าทะเลจีนใต้แล้วอาจจะมาทางพื้นที่ใกล้เคียงเดิมหรืออาจจะเข้ามามีอิทธิพลทางอ้อมกับประเทศไทยเราอีกหรือไม่อยู่ด้วยเหมือนกันเช่นกันครับ
อ๋อ อืม ครับท่านอธิบดีครับในช่วงฤดูฝนปีนี้ดูเหมือนว่าถ้าเราเปรียบเทียบดูแล้วนะครับปริมาณฝนตอนนี้ถือว่าเป็นยังไงบ้างครับตามเกณฑ์ไหมหรือว่าน้อยกว่าหรือว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่มาก
ครับถ้าโดยรวมและทางขณะนี้ทางภาพรวมณขณะนี้นะครับยังอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์ครับ
ครับ
ยังต่ำกว่าเกณฑ์ปริมาณฝนยังใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต่ำกว่าเกณฑ์อยู่ ทุกภูมิภาคยกเว้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับคือโดยรวมและทางตอนบนเนี่ยยังต่ำกว่าเกณฑ์
ครับ
ประมาณ 11% ครับผมครับ
ครับในช่วงฤดูฝนที่เหลือครับเรายังมีความเสี่ยงที่จะเจอกับอุทกภัยหนักหรือเปล่าครับ
ครับในช่วงที่เหลือในระหว่างนี้ถึงกลางเดือนตุลาคมนะครับก็ยังมีผลกระทบที่อาจจะเกิดพายุหมุนเขตร้อนที่อาจจะเข้ามาในบ้านเราอีกได้ประมาณ 1-2 ลูกนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นอิทธิพลทางอ้อมทำให้พื้นที่ราบลุ่มต่ำหรือพื้นที่ทางน้ำไหลผ่านยังได้รับผลกระทบอยู่ครับแต่โดยรวมจริงๆแล้วถ้าเข้ามาเนี่ยเรายังอยากได้ปริมาณน้ำเข้ามาในบริเวณเขื่อน
อืมครับ
หรือที่เก็บน้ำต่างๆครับเพราะวันนี้เราเพิ่งเก็บน้ำได้ประมาณ 33% เองครับ
แต่ว่าในช่วง1-3วันนี้นี่ประชาชนในพื้นที่เหนืออีสานนี่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับท่านอธิบดีครับ
ครับถูกต้องครับพื้นที่ที่เหนือภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะครับที่ต้องพิจารณาเฝ้าเป็นพิเศษโดยเฉพาะพื้นที่ที่เปราะบางนะครับหรือพื้นที่ที่มีภัยประจำถิ่นอยู่ครับต้องฟังทางพื้นที่เลยครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านอธิบดีมากครับขอบคุณครับ และหากจับสัญญาณภัยพิบัติเวลานี้เริ่มเห็นหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบแล้วนะครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือครับที่เผชิญกับน้ำป่าหลากรวมถึงดินสไลด์ดินถล่มที่ปิดทับเส้นทางต่างๆเริ่มกันที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับฝนตกตลอดทั้งคืนทำให้ลำน้ำแม่กำปองและลำน้ำหากแม่เหลืองที่ไหลมาบรรจบกันบริเวณกลางหมู่บ้านแม่กำปองครับน้ำก็ได้หลากเข้ามาทะลักเข้ามาในพื้นที่กลางหมู่บ้านนอกจากนี้ถนนสายหลักที่ใช้ในการสัญจรนะครับก็ไม่สามารถสัญจรได้เนื่องจากต้นไม้ล้มขวางทางครับและก็มีอีกหลายจุดนะครับที่เสาไฟฟ้าหักโค่นทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างครับและเวลานี้ยังคงต้องจับตาความเสี่ยงกันต่อไปส่วนในพื้นที่อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางต้องสั่งอพยพประชาชนไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยหลังจากที่เกิดน้ำป่าหลากเข้าท่วมท้องทุ่งนาและบ้านเรือนของประชาชนที่บ้านทุ่งโป่งตำบลเมืองปานนะครับซึ่งติดอยู่กับลำน้ำแม่ปานครับต้องเร่งอพยพประชาชนเก็บข้าวของไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย นอกจากนี้ในพื้นที่จังหวัดแพร่ จังหวัดพะเยา และจังหวัดน่านครับ โดยเฉพาะจังหวัดน่านนั้นเผชิญกับดินสไลด์ดินถล่มปิดทับเส้นทางที่ใช้ในการสัญจร นอกจากนี้ยังเกิดน้ำป่าหลากอีกหลายอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของอำเภอเวียงสา อำเภอนาน้อย อำเภอท่าวังผา รวมถึงอำเภอบ่อเกลือ อำเภอปัวนะครับที่ดินสไลด์ถล่มลงมาปิดทับเส้นทางทำให้ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ และเวลานี้จังหวัดน่านก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับฝนตกซ้ำๆในช่วงเวลาของความเสี่ยงนี้ และถ้าเราดูจากการตรวจวัดปริมาณน้ำฝนเวลานี้นะครับ จะเห็นว่าในพื้นที่ของจังหวัดน่านนะครับ มีปริมาณน้ำฝนที่สะสมนั้นเป็นปริมาณที่สูงมากกว่า 239 มิลลิเมตรนะครับ นอกจากนี้ในพื้นที่ของอำเภอเวียงสา มีปริมาณฝนตกสะสม 185 มิลลิเมตร รวมถึงที่พื้นที่อำเภอปัวครับ นี่เป็นพื้นที่ความเสี่ยงที่จะต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ปริมาณน้ำฝนยังมีเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดแพร่ด้วยนะครับมาดูจากแบบจำลองสภาพอากาศของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือว่าWAPROMโมเดลนะครับคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดฝนตกหนักเอาไว้ ดูจากแผนที่ตั้งแต่ 19 นาฬิกาของ 20 สิงหาคมจนถึง 19 นาฬิกา 21 สิงหาคมครับยังคงให้การเกิดฝนตกหนักเอาไว้ เน้นในพื้นที่ภาคเหนือครับโดยเฉพาะพื้นที่สีส้ม สีแสด สีแดง สีเข้มๆแบบนี้นะครับรวมถึงสีน้ำตาลเข้มเป็นพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักมาก สีเหลืองตั้งแต่ 35 มิลถึง 50 มิลนะครับ ส่วนสีส้ม 50 มิลถึง 70 มิลครับ สีแดง 90 มิลถึง 150 มิล สีน้ำตาลเข้ม 150 มิลถึง 200 มิลลิเมตรนะครับ นี่เป็นพื้นที่เสี่ยง มาดูพื้นที่เสี่ยงนะครับ นั่นก็คือจังหวัดน่าน ทั้งจังหวัดเลยนะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ท่าวังผา อำเภอท่าวังผา อำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือ อำเภอเชียงกลาง อำเภอแม่จริม อำเภอสันติสุข อำเภอเวียงสา อำเภอนาน้อยนะครับ รวมถึงทางด้านฝั่งทางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ก็มีที่อำเภอฟากท่า อำเภอน้ำปาดครับ รวมถึงที่บ้านโคกก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนัก นอกจากนี้พื้นที่เวียงป่าเป้าเชียงราย แล้วก็มีพื้นที่อำเภอพร้าวเชียงใหม่ พื้นที่แม่แตง พื้นที่เชียงดาวเชียงใหม่ พื้นที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนครับ รวมถึงพื้นที่เกาะคาจังหวัดลำปาง วังชิ้นแพร่ พื้นที่เด่นชัยจังหวัดแพร่ครับ ที่อำเภอน้ำปราดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ที่อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกครับ ไล่มาฟากอีสานกันบ้าง ก็มีพื้นที่ที่วังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ รวมถึงพื้นที่ภูเรือจังหวัดเลยครับ และก็พื้นที่กิ่งอำเภอหนองหินนะครับ จังหวัดเลย โซนอีสานช่วงวันที่ 20-21 นี้ก็จะมีฝนที่เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ สีเขียวๆปกคลุมอยู่ครับ แต่ถ้าฝนในภาคอีสานก็จะเพิ่มขึ้น ก็คือช่วงของ 21 ถึง 22 ครับเพราะว่าแบบจำลองสภาพอากาศก็จะเห็นว่าทางอีสานเนี่ยมีฝนปกคลุมเพิ่มมากขึ้นในสีเขียวสีเหลืองแต่ฝนส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงอยู่ทางภาคเหนือครับวันที่ 21 22 เนี่ยจะไล่มาอยู่ตอนกลางของภาคเหนือศรีสัชนาลัยสุโขทัยพื้นที่อุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรเหล่านี้นะครับเป็นพื้นที่จะมีฝนตกหนักครับส่วนอำเภอเสริมงามลำปางที่เกาะคาที่เมืองปานลำปางก็ยังมีฝนอยู่ส่วนทางด้านแม่แจ่มเชียงใหม่เชียงดาวก็ยังคงมีฝนอยู่ปลายแม่ฮ่องสอนก็ยังมีฝนตกหนักอยู่รวมถึงทางด้านโซนตะวันตกครับที่ท่าสองยางจังหวัดตากครับแม่ละมาดแล้วก็พื้นที่แม่สอดจังหวัดตากครับพบพระจังหวัดตากรวมถึงอุ้มผางจังหวัดตากจะมีฝนตกหนักด้วยและวันนี้เนี่ยก็จะไล่มาทางพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกบินทร์บุรีปราจีนบุรีนะครับรวมถึงจันทบุรีจังหวัดตราดก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักครับ22 23ครับก็จะเห็นว่าฝนนั้นปกคลุมบริเวณขอบประเทศเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางภาคเหนือภาคอีสานครับเพราะว่ากลุ่มฝนเข้มๆนั้นจะอยู่บริเวณขอบของประเทศรวมถึงทางด้านโซนภาคตะวันออกด้วยโฟกัสกันก็คือในพื้นที่ของเชียงใหม่อมก๋อยนะครับแม่แจ่มรวมถึงอำเภอแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนก็มีฝนตกหนักอำเภอแม่จันเชียงรายนะครับแล้วก็เราเห็นว่ากลุ่มฝนเนี่ยจะมีทางภาคอีสานเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์นะครับกิ่งอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์รวมถึงปทุมราชวงศาอำนาจเจริญอุบลราชธานีทางอีสานตอนใต้พิบูลมังสาหารบุญดริกจังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีฝนตกหนักและที่สำคัญพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกนะครับก็มีฝนตกหนักในช่วง 22 ถึง 23 ด้วยเหมือนกันซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะอัปเดตนะครับและเข้าไปตรวจสอบใน thaiweather.net นะครับไปดูว่าพื้นที่ไหนเนี่ยที่จะมีฝนตกหนักได้บ้างเพื่อป้องกันแล้วก็เตรียมความพร้อมในการรับมือกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับและทั้งหมดนี้คือดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์นะครับคุณผู้ชมต้องหมั่นอัปเดตสภาพอากาศทุกๆ4ชั่วโมงครับซึ่งจะมีความแม่นยำสูงครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ